สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาเริ่มฝึกการฟังกันนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะมาให้ของขวัญวันปีใหม่นะครับผมถึงเรื่องของทฤษฎีของการฟังนะครับ ฟัง การสื่อสารหลายๆครั้งเราเข้าใจผิดเนาะว่าการพูดสำคัญแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ การสื่อสารที่สำคัญที่สุดคือการฟัง ซึ่งการฟังเนี่ยมีอยู่สามระดับ คือหนึ่งคือฟังแค่หู มีคนเคยพูดใช่ไหม ฟังหูซ้ายทะลุหูขวา ฟังหูขวาทะลุหูซ้ายใช่ไหม คือเป็นเรื่องที่เป็นระดับที่หนึ่งจริงๆ แค่ได้ยินมาเฉยๆ แค่ แค่ แค่มีอะไรบางอย่างเข้าหูเฉย แต่ไม่ได้เข้าสู่สมอง อันนี้คือการฟังขั้น ขั้นที่หนึ่ง การฟังขั้นที่สองก็คือการฟังที่สมอง คือมันเข้าไปแล้วแหละ แล้วก็เข้าไปคิดแหละว่าเออเป็นยังไงนะ ข้อมูลเป็นยังไงนะ เพื่อที่จะตอบโต้ เพื่อที่จะแย้งข้อมูลกัน ก็คือฟังที่สมอง และอีกอันหนึ่งคือการฟังที่หัวใจ การฟังที่หัวใจอ่ะเป็นยังไงเหรอครับ จะไม่ จะไม่แค่ฟังแค่เอาข้อมูลเข้าไปวิเคราะห์ แล้วก็พร้อมที่จะตอบโต้ไม่ใช่ แต่การฟังที่หัวใจคือรับรู้ความรู้สึกของผู้พูดจริงๆ ว่าผู้พูดนั้นน่ะมีความรู้สึกอย่างไร แล้วเมื่อฟังด้วยหัวใจแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะรับรู้ถึงแก่นแท้ของการสื่อสารได้จริงๆ เพราะบางครั้งนะครับ สิ่งที่เขาพูดนั้นน่ะ มันเป็นเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารออกมาให้เราฟัง แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แต่อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันซ่อนอยู่ข้างหลังหมดเลย ซ่อนอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกหมดเลยครับ อารมณ์ความรู้สึกอะไรบ้าง เช่น อารมณ์ความรู้สึกดีใจ อารมณ์ความรู้สึกเสียใจ อารมณ์ความรู้สึกผิดหวัง อารมณ์ความรู้สึกตื่นเต้น หรืออารมณ์ความรู้สึกโกรธ หรืออารมณ์ความรู้สึกแค้น มันอยู่ตรงนั้นหมดเลยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงนั้นครับ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเป็นแค่แค่พูดออกมาเฉย พูดออกมาจาก จากข้อมูลที่เขามี หรือจากการพยายามที่จะสื่อสารอะไรของเขาออกมา มันเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เฉยๆ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องฟังที่หัวใจ ดังนั้นนะครับ เรามาเริ่มฝึกการฟังกันเถอะครับ ขั้นแรกเลย คืออย่าฟังซ้ายทะลุหูขวาไม่เอาเนาะ อย่างน้อยเนี่ย ฟังแล้วก็เข้าสมอง แล้วไปคิดก่อน เราฝึกให้ชำนาญ แล้วหลังจากนั้นเรามาชวนเพื่อนๆฟังด้วยหัวใจกัน ว่ารับรู้อารมณ์ความรู้สึกของผู้ที่อยู่ข้างหน้าเราจริงๆ บริบทที่เขาต้องการพูดออกมาหรือสื่อสารออกมานั้นนะ มันซ่อนอารมณ์ความรู้สึกอะไรอยู่บ้าง และเมื่อท่านสามารถฟังด้วยหัวใจได้แล้วนะครับ ท่านก็จะสามารถเป็นนักสื่อสารที่เก่งกาจที่เชี่ยวชาญ สวัสดีครับ บ๊ายบาย